อันนี้เก็บก่อน
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
วันเช้าวันศุกร์นะช่วงสายๆเราจะต้อนรับ Fortuner คันหนึ่งนะครับ Fortuner คันนี้เดินทางมาจากที่ไหนเจ้าของรถชื่ออะไรเราจะให้แนะนำตัวนะครับ ประวัติการซ่อมรถยนต์คันนี้ ดูคร่าวๆแล้วหมดไป สามหมื่น กว่าบาท แต่เครื่องยนต์เดินไม่เต็มสูบ
ครับ
เดี๋ยวเล่าสู่กันฟังนะครับเราจะไม่เอ่ยชื่ออู่นะครับ
อ่าฮะ
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับอาจารย์
เชิญแนะนำตัวเองเลยครับ
ครับผมผมวิสุทธ์ครับผมก็
มาจากไหน
เดินทางมาจากกรุงเทพ
กรุงเทพ
นะครับ
ครับ
อพอดีได้ รู้จักอาจารย์จากคนที่รู้จักอาจารย์อีกท่านหนึ่ง
อืม
นะครับแนะนำให้มาหาอาจารย์
ครับ
คือรถผมเนี่ยเกิดอาการ เมื่อเปิดแอร์แล้วเครื่องสั่น
อืม
ครับแล้วก็เอาเข้าไปศูนย์บริการแห่งหนึ่งนะครับ
ศูนย์เล็กศูนย์ใหญ่
ศูนย์ใหญ่เลย
อ๋อศูนย์ใหญ่
นะเข้าศูนย์ใหญ่เลยหมดไปสามหมื่นกว่าบาท
ครับ
ยังยังไม่ดีขึ้นนะครับก็เลยมีพี่ท่านหนึ่งแนะนำให้มารู้จักกับอาจารย์ผมก็เลยตั้งใจมาหาอาจารย์นี่แหละนะครับมาจากกรุงเทพ ครับผม
หลังจากเราซ่อมไปสามหมื่นกว่าบาท <coughs> อาการเดิมไม่หาย
ไม่หายครับ
เราโทรปรึกษาเขาว่าไง
เขาบอกว่าให้เปลี่ยน ให้ให้เอารถเข้ามาดูเพื่อดูปั๊มอีกตัวหนึ่ง
อ๋อดูปั๊มอีกก็ซ่อมซ่อมเป็นลูกโซ่ไปเลยนะ
ครับผม ครับผมทีนี้แต่ผมอะไม่มั่นใจแล้วล่ะ
อืม
ผมไม่มั่นใจแล้ว
พอหมดไปสามหมื่นกว่าบาทแล้วรถใช้ไม่ได้
ครับยังมันยังมันยังไม่ดีขึ้นเลย
ครับ
นะครับ
ความคาดหวัง ที่เดินทางมาวันนี้กี่เปอร์เซ็นต์ ที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง
ที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งจากคนที่แนะนำมาเนี่ย เป็นคนที่ผมไว้ใจเขา
ครับ
แน่นอนคนที่แนะนำมาผมไว้ใจเขาแสดงว่าเขาต้องไว้ใจอาจารย์เหมือนกันผมว่า ก็อย่างน้อยๆเนี่ย อาจจะไม่เหมือนรถใหม่กิ๊กออกจากศูนย์ แต่ผมว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามสภาพรถต้องดีขึ้นอยู่แล้ว
เอาห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกัน
ครับผม
เดี๋ยวผมจะตรวจสอบเครื่องยนต์คันนี้ว่าเป็นอะไรก่อนนะครับ
ครับผม
เราจะให้เจ้าของรถสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วมานี่เลยนะครับ <coughs> อ๋อ เครื่องยนต์เดินไม่เต็มสูบนะครับ อาการแบบนี้ก่อนที่เข้าไป ทำที่ศูนย์นั้น นานหรือยัง
อ่าตอนที่เข้า ตอนที่เอาไปก่อนจะเปลี่ยนยางแท่นเครื่องอ่ะ อาการก็ ยังไม่ได้สั่นขนาดนี้
อืม แต่หลังจากทำหัวฉีดไปแล้ว
หลังจาก ไปทำหัวฉีดมาแล้ว ก็หลังจากทำหัวฉีดไปแล้วเนี่ยหลังจากอันนี้กันนะหลังจากเปลี่ยนยางแท่นเครื่อง
อืม
เครื่องเมื่อเปิดแอร์เครื่องสั่น
อืม
ครับผมแล้วเอากลับมาบ้านแล้วก็ มาเปิดแอร์ดู
อืม
ก็เครื่องก็ยังสั่นอยู่
ครับ
ครับผม
เลยกลับไปเปลี่ยนหัวฉีดสาม สามหมื่นกว่าก็เหมือนเดิม
ครับผม ครับเหมือนเดิม
อ้าว ทำใจไว้นะห้าสิบห้าสิบเดี๋ยวดูครับ
ครับผม ครับ
Fortuner เปลี่ยนหัวฉีดหมดไป สามหมื่น กว่าบาท ตอนนี้มา ร่วมโครงการอาการเครื่องสั่นหายหรือไม่ อัตราเร่งเป็นอย่างไร ทีนี้เจ้าของรถ เป็นผู้ทดสอบ เขาจะพูดได้เอง ส่วนผมมีหน้าที่ทำไม่รู้ว่ามันจะหายหรือเปล่านะครับ
ครับผม
เครื่องสั่นหรือ เวลาวิ่งเสียงเครื่องหัวฉีดเอ่อเสียงหัวฉีดเคก หายหรือเปล่า เจ้าของรถจะเล่าสู่กันฟังนะครับ
นะครับ
เป็นไงครับ
จากการครับผมจากการได้ไปทดสอบวิ่งเมื่อกี้ลองเหยียบดูนะครับรู้สึกว่าอัตราเร่งดีขึ้น
ครับ
นะครับและอาการเครื่องสั่นเมื่อจอดรถ
อืม
ไม่มีอาการเครื่องสั่นแล้วนะครับแล้วก็เสียงเครื่องเคกไม่มี
ไม่มี
ครับรู้สึกว่าประทับใจครับมาครั้งนี้ประทับใจ
หมดไปเท่าไหร่นะ
อ่าที่ไปทำที่ศูนย์เนี่ยก็สามหมื่นกว่าบาทครับ
ขอครึ่งหนึ่งนะ
<laughs> ครับผมโอ้ต้องขอบคุณอาจารย์มากวันนี้ที่มาครับเพราะว่าผมเดินทางจากกรุงเทพ มาที่ที่นี่เลยโดยเฉพาะเลย
ครับ
นะครับก็เลยเชิญชวนครับว่าบางครั้งเนี่ยการมอง ช่างภายนอกหรืออู่ภายนอกเนี่ยบางครั้งเนี่ยประสบการณ์ทำให้ช่างมีความสามารถเยอะขึ้นครับต้องยอมรับต้องยอมรับเลย นะครับบางทีเราเข้าใจว่าการเข้า ศูนย์หรือเข้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะดีกว่าที่จริงไม่ใช่เสมอไปนะครับช่างข้างนอกเก่งๆและมีประสบการณ์เยอะๆมีครับมีอย่างยกตัวอย่างที่นี่เป็นต้นยกนิ้วเลยครับผม
ครับ <coughs> เป็นหน้าที่ครับ
ครับ
คือชมรมรวมช่างด้วยใจ ชมรมรวมรวมช่างซ่อมรถยนต์ก่อตั้งขึ้นมา เพื่อช่วยเหลือผู้ใช้รถใช้ถนน
ครับ
ประหยัดค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงรักษา
ครับผม
มันเป็นหน้าที่ของทุกคนต้องทำ
ครับ
ครับ ก็เป็นที่มาที่ไปของโครงการนี้แหละครับ
โอ้ครับผมขอบคุณมากครับผม
ครับผม ครับ
ครับผม
ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยครับ
ครับผมครับ
นี่ครับ